โอเคฮะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้อยู่ในช่อง STAMP GAMING นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่น map อะไรวะ โอเค ผมขอตั้งชื่อว่า Roblox Friday นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเพลง Smile นะครับ แล้วผมจะลองเล่นแบบไม่พลาดดูนะครับ โอเค ไปเริ่มคลิปกันเลย ก่อนจะไป ไปดู intro กันก่อนนะครับ เพลง Smile นะครับ โอเค เมื่อกี้ผมเล่นพลาดนะครับ ไม่แปลกเลยที่ผมจะกดฆ่าตัวตาย โอเค โอ้เมื่อกี้เกือบพลาด ตอนเริ่มต้นนะครับ ตอนนั้นเกือบพลาดพูดจริง เกือบกดพลาดแล้วทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ช่อง STAMP GAMING ก็ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ